สวัสดีครับ ผมเล็กครับนะนกเขาถามมาว่าพลังงานฉี พลังงานจริง พลังงานเชิญคืออะไร และมีความสัมพันธ์กับ กาย โกฏทั้งห้าของเราได้ยังไง ทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่าไอ้ที่กันเราเรียกกันว่าพลังงานฉีฉีฉีเนี่ยมันคืออะไร ฉีก็คือพลังงานที่ไหลเวียนในร่างกาย ถ้าพลังงานที่ยังไม่ได้ไหลเวียนในร่างกาย เราจะเรียกว่าพลังงานจริง พลังงาน จริง จะถูกเก็บสะสมไว้นะเป็นเหมือนพลังงานเชื้อเพลิงเพื่อให้ฉีทำงาน ยกตัวอย่างเช่นนะเรามี รถคันหนึ่ง ถูกไหมฮะ เรามีรถคันหนึ่ง รถจะต้องใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งน้ำมันเนี่ยก็คือพลังงานจริง ทีนี้พลังงานจริงเนี่ยมันก็จะอยู่ในแท้ง มันไปทำอะไรไม่ได้ จนกว่าจะต้องมีพลังงานบางอย่างเนี่ยมาจุดระเบิดมันถูกไหมครับ ก็เลยมีพลังงานฉีเข้าไปจุดระเบิดพลังงานจริง พอพลังงานจริงสตาร์ทปุ๊บ ใช่ไหมฮะ เครื่องยนต์ก็ run พอเครื่องยนต์ run เครื่องยนต์เครื่องยนต์วิ่ง พอวิ่งปุ๊บเครื่องยนต์ก็ผลิตพลังงานฉี โดยใช้พลังงานจริงเนี่ยนะฮะเป็นตัวเป็นตัวเชื้อเพลิงนะฮะ ทีนี้พอพลังงานฉี แล่นพลังงานฉีกับจริงเนี่ยนะฮะไหลเวียนในร่างกายแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการทำงานของกระแสพลังงานนั้นกลายเป็นพลังงานเชิญ พลังงานเชิญนะก็คือพลังงานที่ เป็นผลจากพลังงานฉีและก็พลังงาน พลังงานจริงกับพลังงานฉีเนี่ยมารวมกันสันดาปกันทำให้เกิดพลังงานเชิญ พลังงานเชิญถ้าจะ อธิบายให้ง่ายขึ้นไปอีกก็คือ ยกตัวอย่างเช่นเทียนไขนี้ ตัวเทียนไขเองเนี่ยนะ มันก็คือพลังงาน จริงนะก็คือเชื้อเพลิงถูกไหมครับ แล้วเราก็จะมีพลังงานฉีเข้ามาเพื่อจุดสตาร์ท นะจุดพลังจุดสตาร์ทพลังงานจริงนี้ พอพลังงานจริงนี้จุดสตาร์ท ไอ้ energy เนี่ยก็จะไหลตามเส้นลมปราณหรือว่าไอ้ไหลตามไส้เทียนขึ้นมาไส้เทียนก็เหมือนกับเส้นลมปราณใช่ไหมฮะ พอไหลพอไหลผ่านเส้นลมปราณแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะพลังงานก็กลายเป็นพลังงานที่เราเอามาใช้เป็นแสงขึ้นมาใช่ไหมไอ้แสงตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าพลังงานเชิญ พลังงานเชิญคือสิ่งที่ radiance ออกมาคือผลลัพธ์ คือแสงคือพลังงานที่เราได้จากสองสิ่งนี้ แล้วเราเอามาใช้งานความร้อนในร่างกายเกิดขึ้นก็เพราะว่ามีพลังงานฉีวิ่งอยู่และพลังงานเชิญที่เป็นตัวเชื้อเพลิงเอ้ยเป็นพลังงานจริงที่เป็นตัวเชื้อเพลิง อันนี้เข้าใจไหมครับ จริง ฉี เชิญ นะฮะ